นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปริตตันตัม ภนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปะริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปะริตตันตัมภะนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปะริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปะริตตันตัมภะนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปะริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปะริตตันตัมภะนามะเห อัปปสันเนหิ นาถัสสะ สาสเน สาธุสัมมะเต อะมะนุสเสหิ จันเดหิ สทากิพพิสการิภิ ปะริสานัญจะตัสสันนะ มะหิงสายะจะคุตติยา ยันเทเสสิ มหาวีโร ปะริตตันตัมภะนามะเห